Kampung-Sci Channel นะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูพฤติกรรมของนกกระยางควายนะครับที่มีการติดตามวัวนะครับเพื่อที่จะหาอาหารนะครับก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมเราจะมาดูว่านกกระยางควายตัวนี้ครับมันจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยปกติแล้วนะครับนกกระยางนะครับที่มีจุดกำเนิดในทวีปเอเชียเรานะครับแล้วก็แอฟริกาและยุโรปนะครับแต่ด้วยความที่ว่านกกระยางควายกระจายตัวทั่วโลกนะครับถือว่าเป็น สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 นะครับท่านผู้ชมนกกระยางควายเป็นนกที่มีขนาดเล็กนะครับหัวค่อนข้างโตนะครับลำตัวเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม นะครับในตาและก็ปากเป็นสีเหลืองนะครับแต่รอบตาสีออกเขียวนะครับถือว่าเป็นสัตว์ที่มีการควบคุมนะครับแมลงใน ระบบนิเวศนะครับโดยปกติแล้วนะครับตัวผู้และตัวเมียมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับขนทั่วไปจะเป็นสีขาวนะครับอาจจะมีสีน้ำตาลบ้างนะครับแล้วก็ แซมด้วยสีออกส้มๆก็มีนะครับนกกระยางก็ถือว่าเป็นนกที่อาศัยอยู่ตามไหนครับท่านผู้ชมก็คือตามทุ่งนาแล้วก็ ทุ่งที่โล่งๆนะครับใกล้กับแหล่งน้ำนะครับบางครั้งพบเป็นฝูงนะครับคราวๆละหลายๆตัวนะครับซึ่ง จะเป็นเหยื่อที่ดีจากการลุยตลอดกับฝูงสัตว์นะครับอาจจะไปเกาะอยู่กับ ควายนะครับก็เลยตั้งชื่อว่านกกระยางควายนี่เองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ก็คือเป็นนกกระยางวัวนะครับไม่ใช่ควายเพราะว่าติดตามกับวัวนะครับท่านผู้ชมนะครับในส่วนนอกจากนี้นะครับยังสามารถที่จะหาแหล่งอาหารอื่นๆนะครับนกกระยางควายก็สามารถที่จะกินพวกกุ้งหอยและก็ปลาพวกนี้ได้นะครับนกกระยางถือว่าเป็นนกที่มีการผสมพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนนะครับท่านผู้ชมนกทั้งสองเพศนี้นะครับก็จะช่วยสร้างรังนะครับโดยตัวผู้นะครับจะหาวัสดุที่เป็นไม้นะครับเพื่อที่จะสานนะครับเพื่อที่จะทำเป็นรังส่วนตัวเมียก็จะสร้างรังนะครับเพื่อที่จะทำให้ มีความแข็งแรงนะครับรังของมันนะครับของนกกระยางควายนักอยู่บนต้นไม้นะครับโดยปกติแล้วนะครับก็คือไข่ของนกกระยางเนี่ยครับเป็นลักษณะสีขาวนะครับประมาณ 3-5 ฟองนะครับ นกทั้งสองเพศของนกกระยางนะครับช่วย กันในการที่จะอกไข่ใช้เวลาประมาณ 21-23 วันนะครับลูกแรกเกิดนะครับจะเป็นขนสีเทาอ่อนนะครับพ่อแม่ก็จะหาอาหารให้กับลูกจน นกกระยางตัวเล็กนะครับสามารถที่จะ บินได้นะครับใช้เวลาประมาณ 35-40 วันนะครับถือว่านกกระยางควายเป็นนกที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศนะครับท่านผู้ชมนกกระยางควายช่วยในการควบคุมปริมาณแมลงซึ่งเป็นศัตรูของพืชนะครับนกกระยางถือว่าเป็นนกที่ อาศัยอยู่ตามธรรมชาตินะครับ วันนี้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลข่าวสารจากนกกระยางควายกันแล้วนะครับถือว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ